สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาติดตามแนวทางพ่อพงษ์นะครับ พอดีพ่อพงษ์โทรมาหาหมอรวย อยากให้หมอรวยเอามาแบ่งปันทางช่องนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ ผีมาสิงเพิ่น ให้โชคเลข 3 ตัวมาแล้ว 3 งวดนะครับ ก็ลองไปฟังความฝันพ่อพงษ์ เพิ่นได้เลขตัวใด เลขผีสิงเพิ่นนะครับ ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณพ่อพงษ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ พ่อพงษ์ อันพงษ์โทรมาหาหมอรวยเนาะ
แม่น
ว่าได้เลขผีบอก อยากมาแบ่งปันหมอรวยนำบ่
แม่น
คือว่าถืก
ลงเบิ่งตลอดนะ
คือว่าถืกจักงวดแล้วพ่อ
โอ้ย ถืกมาหลายงวดแล้ว
สามงวดแล้วบ่ แต่สามตัวเนี่ย
แต่ทุกงวดอัน 50 พุ่นแหม
เจ้ เป็นเลขหยังก็พ่อ คือว่าไปอุบัติเหตุเจ้
เออ เกิดรถพาล้มอยู่วัดป่าชัยมงคลนี่นะ
โอ้
เออ แต่ว่าผีมาสิง ผีเข้าสิงข่อย
เจ้
ข่อยไปนอนอยู่โรงพยาบาลพุ่น สิง อันเขาตัวนั้นกับเขาเด้ เขา 352 แหม
เออ เออ
เขาสามตัวเด้
ปาด
แต่ว่าข่อยไปตีเอาสองตัว เอาคนมาขอเลขนำข่อย ข่อยว่า คนมาขอเลขนำข่อยจังได๋ ข่อยสิแล้ว ข่อยเป็นโยม
ครับ
เพิ่นก็ยังว่า ก็เป็นโยมก็ได้คือเก่านะ ข่อยเลยตีให้เพิ่น 72 กับ 52 แต่ว่าหังบ่ได้บอกคนเด้
ครับ
บ่ได้บอกคน เพราะว่าโทรศัพท์ข่อยบ่มีเงิน
ครับ
เออ มีเงินบางวันที่ 21 ลูกพาไปเติมอำเภอเขม็ด
ครับ
เออ บัดนี้มันมีเงินแล้วบัดนี้
พ่อเลยอยากมาแบ่งหมอรวยนำเนาะ
เออ เอาเลขไป เอาเลขไป
พ่อเอาเลขเลยครับ บัดนี้พ่อได้ตัวใดก็พ่อ
เออ เอา 483
นะ 483 เนาะ
583
583
เออ แล้วก็สี่ อันนี้ซุมของผมนะ ซุมตัวนี้
ครับ
มันซุมนี้ดาวแข็งใช่ไหม 481
481
เออ แล้วก็ 681 โอ้ 683
683
เออ แล้วก็ 783
783 เนาะ
แม่น 784
784
อันนี้
ตัวกันเบิด
กันไว้ตัวละ 5 บาท 5 บาทเด้อซุมนี้
ครับผม
เออ ซุมตัวเก่งๆ มันนี่คือตัว 583 แล้วก็ 483 ตัวนี้ล่ะ
อ๋อ
ตัวกันมัน
เพราะว่ามันเคยเข้าสามตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ให้ตัดเลย
สองตัว
สองตัวเนาะพ่อ
อัน 21 02
21 02
29 มีเท่านี้ เลขสองตัว
ครับ 29 เนาะ
บ่เหมือนหลายดอก
ครับผม
ซื้อน้อยเอา
ไอ้สองตัวตัดเนี่ย ตัดเน้น 83 มาพอบนเนี่ย
แม่น อันนี้กลับเอานะ กลับเนาะ อันนี้มันคามันพลาด
ครับผม 38 เนาะ
เออ อันตัวเป็นกลางนู่น หนึ่งหันกับ 46 นู่น 46 นั่นก็ 46 อีหลีเด้ มันก็มานี่ เพิ่นก็บอกอีกนี่ว่า
ครับ
ตอนบ้านจำห้องเขาอยู่นะ
ครับ
บอกให้ฟังหน่อย
โอ้ คักมันเนาะพ่อเนาะ ถือว่าตะพัดผีสิงแถวนั้นมาเลขแม่นเลยเดี๋ยวพ่อ
แม่น แม่น เป็นผีผู้หญิงเด้
เด้
เออ เป็นกษัตริย์ เป็นกษัตริย์เปรียวเมีย เปรียวผัว อันประเทศอันนั้นล่ะ ประเทศเขมรนั่นล่ะ
นำได้มานี่เพิ่นมาบอกบ่พ่อเดี๋ยวนี้
มาบอก
มาบอกเนาะ
เออ ตอนนี้เพิ่นล็อกไว้แล้ว 8
โอ้ เพิ่นว่ามี 8 แท้งวดเนี่ย
แม่น
แต่ว่าสามตัวเน้นๆ นี่คือ 583
แม่น
483 เนาะ
แม่น
ชุดกันกันต่างหากเนาะผม
เออ
ครับผม
คันทั้งผู้เจ้าอยากซื้อก็ซื้อ บ่อยากซื้อก็ซื้อตัวละ 2 บาทก็ได้
เออ 2 บาทเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ แต่ว่าตัวจังๆ มันซุมนี่ล่ะ
ครับผม
อัน 583 483
เออ
ครับโลด
อ่ะ
แต่ว่าเหมือนหลาย เพราะว่าหลาย
จะว่าหลายเนาะ
บ่ได้ว่าหลายคือดอก
ครับ ครับ เอา
แต่ว่าคนจะอยากระบายแนวอื่นซื่อดอก
นะครับเนาะ
อันแม่น้องระดาก็จะจักเบอร์เพิ่นตัว
เออ มันไปนอกกับตัวพ่อ มันไปต่างประเทศแล้ว
ที่
ไปลาว อยู่ลาวแล้ว
เออ ไปอยู่ลาวติ
ครับ
ไปเพื่อ
เออ ดีแล้วพ่อ ดีแล้ว แบ่งกันเนาะ แบ่งลูกแบ่งหลานไปใส่นะ
83
ครับผม เอาสั่นนะพ่อเนาะ เดี๋ยวหมอรวยทวนเด้อ
เออ
เอาพ่อให้มาเนี่ยมีเลข 583 483 เป็นตัวเน้นเนาะ
แม่น
ตัวรอง 481 ซ้ำนี่นะครับ แต่ว่าตัวกันนี่มีสามตัว 683 783 784 เป็นเลขสามตัวกันนะครับ ส่วนตัวเน้นบนนี่ 38 83 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออ เลขสองตัวบนนี่แหละ ส่วนเลขล่างให้มา 21 02 29 นะครับ ตัวกันล่างเนาะ เออ ตัวเลขล่างนะครับ ครับ ประมาณนี้เด้อครับ แต่ว่าเลขผีบอกนี่ 583 483 เท่านี้เนาะพ่อ
481 เจ้าออกไป
บอกแล้วพ่อ บอกแล้ว 481 บอกไว้อยู่
ดี
ครับ ลงแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าเลขที่บอกอีหลีเนี่ย 583 483 มันพ่อ
เออ
หนักก็บ่เป็น 8 583 เนี่ยบ่หนัก
46 เพิ่นก็บอกเลย
งวดใด
ตรงๆ 3 โอ้ย 246 บอกตรงๆ เลย
เต้ โอ้
งวดที่มาบอกที่ล่างหัวเลขได้บัดนี้ 4 บ่หนีเด้ 4 บ่หนีเพิ่นว่า
ครับผม งวดนี้เพิ่นว่าได้ก็พอ 38 แต่มา
แม่น 38
โอ้ 38 83 เนาะ ก็เอฟซีมีโชคนำพ่อพงษ์เด้อนะครับ เพิ่นเป็นไอ้พระ เพิ่นเคยสึกมาแล้วนะครับ ป่วยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ล่าสุดนี่
แต่ว่าข้อยบ่ทันลาดิ
เด้
ข้อยบ่ทันลา มันเป็นพระเนี่ย
ครับ เอาเพื่อนเบิด เอานะครับ สงสัยพอแล้วเงินเบิดเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปโทรไปหามันใหม่เนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก รายละเอียดครบหมดแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ เอาโชว์ตัวเลขอีกเทื่อนึงเฮาครั้งสุดท้าย สำหรับเลขผีบอกพ่อพงษ์เนาะ เพิ่นโทรมาเพิ่นอยากแบ่งปันทั้งช่อง
ค่ะ
เฮาก็ซอยสุคนเนาะ ผู้ใดมีเลขดีมีเลขเด็ด
ค่ะ
อยากให้สองช่องนี่
เอามา
ซอยแบ่งปัน
สะพานบุญ
เฮาก็รับเบิดเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นพ่อพงษ์เด้อนะครับ เพิ่นเป็นป่วยนะครับ ล้มอุบัติเหตุจนไปโรงพยาบาลแล้วผีสิงเพิ่นว่า ผีสิงผีบอกเพิ่นถืกสามตัวมาสองงวดสามงวดแล้ว
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปัน โทรมาอย่างเร่งด่วนเลย อยากได้เบอร์โทรหมอรวยกับแม่ตุ้ยล่ะมาแบ่งปันให้
ค่ะ
ก็ได้มาเป็นเลข 583 483 เพิ่นว่ามั่นใจคัก งวดนี้เป็น 83 38
ค่ะ
ส่วนสามตัวนี่เพิ่นบอกมานะครับ เป็นผีเนาะ
ค่ะ
ผีแม่ญิง แต่ว่าเลขตัวกันเพิ่นก็มี มัน 481 ตัวกันตัวหนึ่ง แต่ว่าที่กันข้างๆนี่คือ 683 783 784 นะครับ ส่วนเลขล่างนี่ 21 02 แล้วก็ 29 นะครับ ให้โชคให้หมานนำพ่อพงษ์เด้อนะครับ โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ